สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหา iPad 64 กิกนะคะ แล้วก็เกิดคำถามว่า เฮ้ยพี่คะ ถ้าหนูซื้อ 64 กิกเนี่ย ใช้พอไหมคะพี่ เป็นนักเรียนนักศึกษาหรือคนเพิ่งทำงาน กลัวความจำเต็มจังเลยค่ะ หนูกะใช้หลายปี เทปนี้มีคำตอบค่ะทุกคน
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ กวางสาวก็จะมาพราวรีวิว iPad กันอีกแล้วค่ะทุกคน แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของเก็บด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนหลังจากที่คลิปก่อนนู้นนะคะ เก็บได้มีการทำรีวิว iPad ไปหลายความจุมากๆ ตั้งแต่ 32 64 128 แล้วก็ 256 กิกนะคะ ก็มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากประมาณว่าแบบพี่คะเดี๋ยวนี้ iPad เนี่ยเขาเริ่มต้นที่ 64 กิกแล้วนะคะ ถ้าหนูเนี่ยเป็นนักเรียนนักศึกษาจะใช้เรียนเนี่ยพอไหม หรือบางคอมเมนต์ก็แบบว่าพี่ครับผมเพิ่งมาใช้ iPad ครับ แล้วก็ต้องการซื้อไว้ทำงานแค่เอกสารอะไรเงี้ยไหวไหมครับ บางคนบ้างก็แบบเข้ามาแบบพี่ครับผมสายเกม 64 ไหวไหม ซึ่งเทปนี้นะคะเพื่อนๆ แก๊ปก็จะมาแชร์ให้ฟังค่ะว่าแก๊ปเนี่ยมีมุมมองไงบ้างกับ iPad 64 กิกเพราะตัวแก๊ปเองเนี่ยก็เคยใช้ 64 กิกมาแบบปีกว่าเลยนะคะทุกคน มาตอบคำถามข้อแรกก่อนดีกว่าค่ะ นักเรียนนักศึกษา 64 กิกพอไหม แก๊ปขอแยกเรื่องนี้ออกเป็น 2 ประเด็นนะคะ นักเรียนกลุ่มแรกเนี่ยคือนักเรียนที่ใช้เรียนซูมค่ะพี่ ทำงานเอกสารค่ะพี่ แล้วก็แบบดู Netflix ดูหนังฟังเพลงทั่วไปนะคะ คือใช้งานทั่วไปจริงๆ เก็บงานเอกสารทั่วไปจริงๆ พกพาไปที่ต่างๆ คนกลุ่มนี้แก๊ปมองว่า 64 กิกพอค่ะน้องๆ ไม่จำเป็นต้องอัปเกรดความจำแต่อย่างใดนะคะ และก็จะมีนักศึกษาอีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้ไม่พอด้วยค่ะทุกคน นั่นก็คือนักศึกษาที่เรียนนิเทศนะคะ แล้วก็ต้องการตัดต่อวิดีโอผ่าน iPad คือตัวแก๊ปเองอะค่ะ สมัยก่อนก็ใช้ iPad 64 กิกในการตัดต่อวิดีโอนะคะ แอปพลิเคชันที่แก๊ปใช้เนี่ยเป็นแอป Luma Fusion นั่นเอง ต้องบอกว่าแอปตัวนี้เนี่ยเขาก็ค่อนข้างตัดต่อวิดีโอได้เซียนพอสมควรนะคะ ใครที่แบบตัดต่อวิดีโอทำ Vlog Blog อะไรเงี้ยเขาทำได้หมด แต่สำหรับน้องๆที่ใช้ 64 กิกเนี่ยแก๊ปจะแนะนำว่าคุณตัดได้ค่ะ แต่ว่าไฟล์เนี่ยควรเป็น Full HD แล้วความยาวไม่เกิน 15 นาทีเท่านั้น ถ้าใครคิดว่าตัดอยู่ใน range ประมาณแบบ 15 นาทีเนาะ ไม่มีตัดเกินกว่านี้ ใช้ไฟล์ Full HD และนานๆตัดที พอค่ะ 64 กิก แต่สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่มองว่าหมูไม่ได้ค่ะพี่ หนูจะต้องตัดวิดีโอเยอะแบบหลายๆ โปรเจกต์ทีนึงหลายๆ 10 นาที แล้วต้องตัด 4K ด้วย คือเก็บก็จะบอกว่าน้องคงต้องไปซื้อที่ความจุเยอะกว่า 64 กิกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าถ้าน้องๆซื้อแค่ 64 กิกเนี่ย พอเวลาตัดต่อไฟล์วิดีโอเยอะๆนะคะ เครื่องมันไม่ไหวจริงๆ แล้วมันก็จะ render ช้า พอเกินปุ๊บมันก็จะ error ไปหมด เราจะเซฟงานไม่ได้ มันเลยเป็นปัญหาว่านักศึกษาเนี่ยก็ต้องแยกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มใช้งานทั่วไปงานเอกสารพอค่ะ กลุ่มเด็กนิเทศที่นานๆตัดวิดีโอทีหนึ่งก็พอค่ะ แต่สำหรับใครที่ต้องการตัดแบบจริงจังเลยนะคะ ซื้อ iPad มาเพื่อตัดวิดีโอจริงจังเนี่ย กลุ่มนี้ก็อาจจะต้องแบบละไว้นะคะ น้องๆอาจจะใช้ไม่พอ ต้องไปซื้อที่ความจุเยอะกว่านี้ค่ะ คำถามที่2นะคะที่เจอบ่อยมากก็คือ ผมเพิ่งมาเล่น iPad ครับ ใช้ทำงานงานเอกสารทั่วไปไหวไหม 64 กิก ก็เช่นกันค่ะ เราต้องแยกคนกลุ่มที่ทำงานนะคะ ซื้อ iPad มาทำงานนี้แยกออกเป็น 2 กลุ่มก่อน กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ใช้ทำงานจริง ๆ เลยนะคะทุกคน งานเอกสารล้วนๆ กะว่าแบบไปทำงานต่างจังหวัด พกพาไปร้านกาแฟคาเฟ่ ควัก iPad ขึ้นมา แล้วก็คีย์บอร์ดอันเล็กอันนึงพิมพ์งานเอกสารทั่วไป ใช้ประชุม Zoom นะคะ ตรวจงานเอกสาร PDF หรือหยิบปากกาในการตรวจค่าต่างๆ เนี่ย พวกนี้แกมองว่าสบายๆนะคะสำหรับคนใช้ทำงาน 64 กิกจริงๆ ก็เป็นความจุที่เยอะอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะเพียงพอสำหรับการทำงานเอกสารในปี 2022 นะคะ แบบนี้ แต่ทุกคนคะสำหรับบางกลุ่มนะคะ ที่แบบพี่ผมทำงานด้วย entertain ด้วยยังไง ก็คือคุณทำทั้งงานเอกสารนะคะ แล้วคุณก็ชอบแบบเซฟหนังไว้ในเครื่องเยอะๆ เอา iPad ไปถ่ายวิดีโอ แล้วก็แบบเก็บรูปเก็บหนังไว้ใน iPad เยอะไปหมด โดยเน้นเซฟไฟล์เยอะๆ เก็บไว้ในเครื่อง โอ้โห กลุ่มนี้แกมองว่า 64 กิกก็อาจจะไม่พอค่ะเพื่อนๆ อาจจะต้องหาความจุเยอะกว่านั้นนะคะ หรือว่าหาตัวเลือกช่วย เช่นคุณสมัคร iCloud อะไรเงี้ย แต่มันก็ช่วยได้ไม่เยอะนะคะ ถ้าคุณต้องการแบบเก็บหนังไว้ในเครื่องจริงๆ แบบพึ่งอินเทอร์เน็ตน้อยมากๆเนี่ยแล้วก็จะมีบางคนที่มีคำถามใช่ไหมคะว่า เอ๊ะพี่แต่หนูทำงานเอกสาร แต่ก็มีแอบดูหนังบ้างนะคะ แต่หนูไม่ได้เซฟในเครื่อง คือหนูเป็น member Netflix อะค่ะ Disney Plus อะไรอย่างเงี้ย พวกสตรีมมิ่งต่างๆ ถ้าเหล่านี้นะคะก็ต้องบอกว่าตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากนะคะ และยิ่งถ้าเราไม่ได้เซฟหนังไว้ในเครื่องเนี่ย คุณก็ดูได้สบายๆนะคะ ก็อาจจะสรุปได้ว่าสำหรับคนที่ซื้อ iPad มาใช้งานเอกสารทำงานทั่วไป ไม่ได้เซฟไฟล์ไว้เยอะนะคะ ดูหนังฟังเพลง Netflix ได้ตามปกตินะคะ โดยใช้อินเทอร์เน็ตแล้วก็ Wi-Fi เนี่ย ความจุ 64 กิกเนี่ย พอแบบสบายๆเลยค่ะทุกคน และอย่างสุดท้ายนะคะที่แก๊ปจะแชร์ก็คือมีคำถามเข้ามาเยอะมากว่า เอพี่คะ แล้วถ้าหนูต้องการใช้ iPad 64 กิกไปนานๆหลายๆ ปีล่ะคะ พี่ว่าไหวไหม ซึ่งคำว่าหลายๆ ปีของแต่ละคนเนี่ยก็มีเยอะมากเลยนะคะ บางคนก็ 4 ปีนะคะ บางคนก็ 5 ปี บางคนไปถึง 7 ปีเลยนะคะ บางคอมเมนต์ที่แก๊ปเจอเนี่ย จริงๆ ต้องบอกว่าโดยตัววัสดุของ iPad เองอะค่ะเขาค่อนข้างทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเราบำรุงรักษาเขาดีนะคะ ไม่ตกน้ำตกท่าไปซะก่อนนะคะ เขาก็น่าจะอยู่ถึงนะคะเพื่อนๆ เพราะ iPad ที่อายุเยอะที่สุดเลยนะคะ ที่แกมีเนี่ยก็อายุประมาณ 4 ปีนะคะทุกคน ซึ่งนางก็อยู่ได้สบายๆของนางนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เรื่องความจำนี่สิคะ มันจะทำให้ iPad ของเราเนี่ยอยู่ได้ไม่นาน ซึ่งวันนี้นะคะแกก็จะมาแชร์ทางออกที่แกมักใช้นะคะทำให้ ipad 64 gig ของเราเนี่ยมันใช้ได้นานขึ้นนะคะ ทั้งนักเรียนนักศึกษาแล้วก็คนทำงานเนี่ยก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ นั่นก็คือ1เลยนะคะ การบริหารจัดการความจุของเรานั่นเอง เนื่องจาก iPad ของเราเนี่ยมันความจุ 64 กิกใช่ไหมคะทุกคน แล้วปัจจุบันเนี่ยแอปพลิเคชันต่างๆใน iPad เนี่ยมันก็จะขยายความจุขึ้นเรื่อยๆ นานวันที่เราใช้ไปยกตัวอย่างเช่นแอปพลิเคชัน Line เป็นต้นนะคะ แบบยิ่งใช้ไปเจอรูปสวัสดีวันจันทร์วันอังคารอะไรเงี้ยแอปมันก็ค่อยๆ ขยายใช่ไหมคะทุกคน เราก็ต้องหมั่นนะคะเคลียร์นะคะ ลบความจำแอปพวกนี้อยู่สม่ำเสมอนะคะ โดยแก๊ปจะแนะนำนะคะ ทุกปีหนึ่งหรือทุกครึ่งปีนะคะ อยู่ที่การใช้งานเนี่ย เราควรจะเข้าไปตรวจเช็คนะคะ ว่าแอปอะไรเนี่ยที่มันกินความจำเครื่องเยอะๆนะคะ ลองลบทิ้งนะคะ แล้วก็ลงแอปพลิเคชันใหม่ทุกครั้งนะคะ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้ความจำกลับมานะคะทุกคน และอย่างที่2นะคะที่จะช่วยให้ iPad ของเราเนี่ยยืดความจุอายุการใช้งานออกไปได้เยอะขึ้นนะคะนั่นคือการลบภาพแล้วก็วิดีโอที่เราไม่ได้ใช้ออกไปจาก iPad เรานั่นเองค่ะทุกคน แน่นอนค่ะเขาก็ยังอยู่ในโหมดของการบริหารจัดการความจำนะคะ เราก็ต้องคอยหมั่นลบแอปพลิเคชันที่เราไม่ได้ใช้ภาพหรือวิดีโอที่เราไม่ใช้เนี่ยเราก็คอยหมั่นลบออกไปนะคะ เหลือเฉพาะไฟล์งานที่เราจะใช้จริงๆเนี่ยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ยืดอายุการใช้งาน ipad 64 GB ของเราเนี่ยให้ยืดออกไปค่ะทุกคน และวิธีที่ 3 นะคะ ที่แกแนะนำมากๆเลยว่า iPad ของเราจะไปได้อีกนานเลยนะคะ นั่นก็คือการสมัคร iCloud นั่นเอง โอ้โห เพื่อนๆ iCloud เนี่ยตัวแก๊ปเจอมากับตัวนะคะ เขาค่อนข้างมีประโยชน์มากๆสำหรับใครที่แบบโอ้ยไม่อยากลบรูปไม่อยากลบวิดีโอเลย แล้วก็อยากแบบเอาไฟล์ขึ้นไปเก็บไว้ที่อื่น ที่ไม่ทำให้เครื่องอืดเครื่องช้าหรือเครื่องเต็มเนี่ยแก๊ปต้องบอกว่า Apple เนี่ยเขามีบริการ iCloud ให้นะคะทุกคนแล้วก็มีหลายราคาให้เลือกด้วย โดยสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะ ที่ความจุ iCloud เต็มนะคะแกก็แนะนำว่าลองใช้ 35 บาทต่อเดือนนะคะ เขาจะได้รู้สึกจะได้มาประมาณ 20 กิกนะคะ ส่วนนี้เนี่ยก็จะช่วยแบ่งเบาภาระความจำของ iPad เราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะทุกคน ดังนั้นอาจสรุปได้ว่านะคะ ipad ความจุ 64 กิกเนี่ยใช้ได้ไหมคะพี่เป็นนักเรียนนักศึกษาหรือเป็นคนเพิ่งทำงานเนี่ยต้องตอบว่าใช้ได้ค่ะเพื่อนๆ อยู่ที่การใช้งานของเรานะคะ อย่างที่แก๊ปบอกไป ถ้าใช้งานทั่วไปงานเอกสาร แล้วเราไม่ได้เก็บไฟล์อะไรไว้ในเครื่องเยอะเนี่ย ipad 64 กิกเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานสบายๆเลยค่ะ แต่สำหรับใครที่ต้องการเก็บไฟล์เก็บภาพตัดต่อวิดีโอความจุเยอะๆในเครื่องนะคะแก๊ปมองว่าเพื่อนๆเนี่ยไปลองไปซื้อความจุที่เยอะกว่านี้นะคะ เราก็จะทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นนั่นเอง และแน่นอนนะคะ เมื่อความจุไม่ได้เยอะเราก็ต้องหมั่นบริหารจัดการความจำของเรานะคะ แล้วก็หาตัวช่วยพวก iCloud มาช่วย เท่านี้ iPad 64 กิกของเพื่อนๆนะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้ยาวหลายปีอย่างที่ทุกคนตั้งใจเลยล่ะค่ะสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย
No reason. Sometimes the truth is hard to see. But now the never, ever, ever seem to be over. I saw her, so I'm happy I got freed. Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh. Lucky, lucky, lucky me. I want.